พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เบิ่งนาฬิกาก่อน พี่น้อง 6 โมง 40 มื้อนี้พามาตะเว็น นี่ บ่ทันได้เห็ดจักดอกกับทีมงานสามสี่คน เพิ่นว่าเห็ดปวกออกกลางเว็นนั่น เพิ่นขนเมือผู้ละตา คันแม่นหาบได้เพิ่นก็หาบเมือ มื้อนี้เฮาสิมาได้ เฮาสิมาหา เฮาสิได้คือเพิ่นบ่ ไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง ไปจ้า นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่ เฮาพ้อแล้ว นี่จ้า เฮาเริ่มต้นด้วยดอกน้อยๆ จังซี่ไปก่อนพี่น้อง ไสล่ะ หนุ่มแนมเห็นอยู่นี่ ไสล่ะ เอา เอา
เอาแนวปิดไป ผู้ใดมาเกี่ยงกูออกวะ
โอ้โห นี่ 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 นี่
ปิดไปเนี่ย
เนี่ย ดอกน้อยๆ เด้อพี่น้อง รับหน้าที่ย่างข้างทางคือเก่าจ้า เก็บเล็กผสมน้อยไปทีละดอกสองดอก พี่น้อง เหลือตาเพิ่น ออกแปลกประหลาด เอา มันหยังตื่นหมด นี่จ้า แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะ เห็ดไข่น้อย อยู่ใต้ง่าไม้พี่น้อง ใต้กกไม้เอ็น นี่ก็จักเห็ดหยังพี่น้อง เห็ดซีนบ่ บ่เอา บ่เคยเอา นี่มันเป็นจั่งซี้ นี่ แต่มันเป็นจั่งซี้ หนุ่มบ่เคยเอาจ้า พี่น้อง เป็นหยังมื้อนี้คือพ้อแต่เห็ดไตเบื่อแท้ เห็ดกินบ่ได้ หรือจั่งใด นี่เห็ดหยังบุ เอ้า ขออนุญาตฟันมัน เนี่ยเป็นจั่งซี้ บ่ฮู้ดอก บ่เคยกิน พากัน นี่ เอาไว้นี่ล่ะ ผู้ใดกินก็บอกหนุ่มเด้อ คลิปหน้าหนุ่มสิบ่เฮ็ดหยังมัน ดอกหนึ่งพี่น้อง นะ พี่น้อง สิเปิดอันนึงให้เบิ่ง นี่ จิ้มเอาก่อน นี่ ไข่โพน ดอกนี่บ่ เอาซะ เนี่ย พี่น้อง พ้อเห็ดปวก
ข่อยว่าแม่นเห็ด
โอ้ มาขาวจากภาคแล้วมันสูง
ข่อยว่าเห็ดไข่
พี่น้องนี่ นี่ จุ่มหนึ่ง โอ้ คันแข้วอยากกิน
กินเลย
แล้วมันอยู่หม่องใดแล้วนี่
ดอก มือเอื้อแม่ ผู้ใดมีเวลามาจอบรถตรงข้ามผู้ขวาง
บ่
แม่น แม่ผู้ขวางก็ไม่พ้นน่ะ
แม่นบ่
พี่น้อง
นั่นน่ะเงาพวกก็ยืนอยู่
นี่
จำให้มันได้แล้วก็มื้อเช้ามาจอบ
อุ้ย ดอกงามตัวน่ะ
นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่อีกจุ่มหนึ่ง
ก็บ่ทันแล้วนี่ก็สิวนหาอีกอยู่ดิ
คันเหยียบมันต้องหักเปาะ
โดดมาก็ใส่วะ
ย่างไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ก็ได้ นี่พี่น้อง
คิดว่ามันสิไปอยู่ทางไหนหาเลย ถ้ามันก็สิไปพ้อ
นี่อ้าย
เออ เออ
โอ้ ดอกน้อยก็มีหน่อยจ้ะ
เออ
ก็งามอยู่
พี่น้อง พ้อเห็ดละโงก อันหนึ่ง บาน นี่จ้า โอ้ ถ่ายบ่ถนัด ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดิน อุ้ย เห็ดดินพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮัก โอ้โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายจ้า เอา ที่หันคือเห็นสองดอก นี่ แล้วก็เห็ดละโงก หนุ่มเห็นเห็ดละโงกสองดอก เนี่ย นี่ โอ้ย นี่จ้า เห็ดละโงก อยู่นำกันเป็นตาฮัก โอ้ย ดีใจหลาย หามาตั้งดน เดี๋ยวสิเคลียร์หาอีกพี่น้อง ได้พอแกงแล้วดิ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย นี่ พี่น้อง เห็ดละโงก เป็นตาฮักแท้ว่า อือหือ เสียหาย นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง พิสูจน์กันนะ อันนี้มันอีหยังอะ ไข่หนึ่ง เนี่ย ไข่นี่สงสัย แต่ไข่นี่บ่สงสัยดอก นี่ไข่หนึ่ง นี่อันนี้ อันนี้ก็แม่นบ่บาด ปาด พุ้นอะ เขาบ่อยากเว้าพื้นให้
อ๋อ ไข่ไง
โอ้
ข่อยมือนั่นเลย
ปาด ข่อยอ่อนซ้อน จักแล้ว พี่น้อง ขอถ่ายรูปแหน่ มันคือใหญ่เป็นตาชั่งแท้
เหยียบมันนี่ก็เราก็หัน
เจ้าตัวมาก่อนเถอะ
แม่นอยู่บ่
จักแล้ว
คือดิน
เอาอยู่ว่าเฮ้ย
คือ
บ่คืออยู่ มันอ่อน
ไฟ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ไฟสารสูตร
แม่นบ่แม่น มื้ออื่นยังเบิ่งเอาเมือ
แต่มันใหญ่
แต่ว่าแม่นอยู่ดอก รูปเบิ่งมันบ่อัน
แม่น แม่น
มันบ่ขาว
มันบ่ขาว
แม่นแต่ว่าเขาก็บ่ให้ไข่ใหญ่เขาก็ได้ เขาบ่ไปเบิ่ง
เอาพี่น้องเปิด แม่น
บ่เถียงเฮ็ดหยัง
ว่าแม่นเห็ดละโงกมีขาบ่
ดินบ่ นั่นแม่นบ่
พ้อไข่พี่น้อง
แม่นอยู่บ่
โอ้ย ก็สิแม่นแหละเนาะ เออ สิหัวเหลืองปานนี่
เหลือ มันสิบ่มีปวก
โอ้ เหลืองปานนี้ก็ยังว่าแม่นเห็ดละโงกบ่มาวัน อ้าย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
เคี่ยวบ่ธรรมดา
เคี่ยวซะแม่บัน
เอานี่ไข่หนึ่ง
พี่น้อยตาหัก ใส่ โอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง
อยู่แถวไหนวะ
พี่น้อง พ้อเห็ดปวกแดง หลายดอกอยู่ พุ้นพี่น้อง พุ้น เออ จิ้มซะแม่
เห็ดปวกคือ เอา คือว่าจั่งซั่น
อิหยังละวะ
เห็ดปวกคือกันเหรอวะ
เอาบ่
คือว่าจั่งซั่น ย่าน
หลายดอกตัวนี้
อีกอันหนึ่ง
โอ้
เออ งามอยู่
เป็นหัวดำๆ แม่นเบิดมัน
เอ้ย
นี่ไหม จังสิ
แม่น
แม่
อย่ามาสูนแฮง มันสิหัวหลุด โอ้ย
อุ้ย
อย่ามาทำลายทันบ่ได้นะ ไปหาข้างหน้า
เอามันคือออกฮะ
ให้กูเบิ่งนำเนี่ย
ยืนเบิ่ง
นิสัย
ให้กูเบิ่งนำเนี่ย
กูเจ็บท้อง
นี่ดอกหนึ่ง
กูได้สิบ่ได้ บ่แม่น
เจ็บหัวเด้
กูบ่ได้กัน
ให้กูเบิ่ง
ให้กูเบิ่งนำเนี่ย บอกเป็นตาลิโตนเนาะ
เอ้ย ฮะ
เอาคือเกิด แสดงมีเด้เห็ดปวกแดงกันนู่น
มันเกิดฝนบ่ พี่น้องเบิ่ง สามสี่ดอกนี่ ห้าดอก หกดอก นุ่มสิกิมเอง
โอ้ย
นี่
ข่อยว่ามันหัวบักกอดที่เห็นตอนแรก
เจ้าคือหมานแท้
นี่เห็นดอกใดยังไม่เห็นดอก
ข่อยเห็นดอกจูมมัน ข่อยบ่เห็นดอกบานมัน โอ้ย มันคือเปื่อยแท้ ขา มันโพดน้ำบ่ เฮ้ย พี่บ่าได้เห็ดตะมู
โอ้ย มันเกิดอยู่ง่าไม้นั่น
เอ๊ะ มันสิออกอีกอยู่เด้อ้าย อ้าย มันสิออกอีกอยู่อ้าย เพราะว่ามันมีดอกจูมอยู่ ดอกปิลิตออกมาไหม
นี่พี่น้อง
บ่เห็น เย้ ได้อ้อมแล้ว พ่อเป้จะได้เห็ดหยังเน่าเหรอ
เห็ดไข่ใหญ่พี่น้อง อยู่เหง้ากกไม้ พี่น้อง นุ่มหาฮอดทางออกแล้ว สิเมือดิบัดนี้ เห็ดก็ได้นี่ล่ะ ได้พอแกงอยู่ เห็ดละโงกขาวใหญ่ โอ้ย ใหญ่ๆ ดิพี่น้อง เบิ่งนุ่มสิเฮ็ดให้เบิ่ง นั่นเห็ดละโงกเหลืองหน่อย นี่เห็ดละโงกขาวใหญ่ เห็ดละโงก เห็ดเผิ่งคาลาย เห็ดปวกแดงมังหันอยู่กะตาเอื้อยผู้เพิ่นมานำ ก็ไปกีมนำเพิ่น กีมซื่อๆ แล้วก็เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่มาเก็บเห็ดนำนุ่ม คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ